สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับอ๋อ มารับเจ้ามาร์คเทนกันอีกแล้วครับ เพิ่งย้ายมาเมื่อวันก่อนนี่วันนี้ก็ย้ายแล้วครับ จะไปไหนวันนี้ วันก่อนเอาเจ้าสามไปปัดมาครับวันนี้เอาซูเปอร์เกตมา เมื่อคืนเดินทางมาถึงบ้าน กับเจบอย อ่า เที่ยงคืนครับเมื่อคืนเที่ยงคืน คนไหมนี่ เดินทางมาถึงเที่ยงคืนวันนี้ก็ลุกมาแต่เช้าอีก ว้าย มีแต่ ช่วงนี้ พอมีงานวิ่งก็ รีบวิ่งไปครับ แล้วลูกพี่มาเลย เลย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  อยู่กับอาจารย์ดิดครับ จันดิดจันดิด เฮ้ยหล่อจริงๆเลย ทำไมจะมีสักคันเนี่ย อืม เอส เอ็ม เออ ของเขาดีจริงๆครับ โกบิโก้ โอ้ ร้อยร้อยมา ตัวนี้เดี๋ยวมาเหยียบขี้ตม นี่ครับ นิ่มนวลนิ่มนวล ฉายาของเกอยู่แล้วครับ สไตล์ขับรถขึ้นเทเลอร์แบบนิ่มนวลมากครับ นี่ต้องค่อยๆเบามากๆครับ <coughs> เอกลักษณ์ของแกเลย โอ้กดลอยน้อยไปพี่ดิด เอ๊ะผมกลัวมันจะงัดไหม ไอ้กดลอยน้อยไปวะ ถ้าเกกดลอยเยอะๆหน่อยมัน อื้อนั่นผมมาแล้ว ว่าแล้ว กดลอยน้อยไป มัน มันงัดมันงัดกับเหล็ก เออเสียวเสียว ไอช่วงล่องใบเทคอ่ะมันจะงัดกับเหล็กพอดีอ่ะ ต้องค่อยๆครับ เออ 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 โอ้ ผลแล้วผลแล้ว ปิเลยครับ เลยไปเลยไปเลย อ่ายกยกยก ลงแบบนิ่มนวลครับ นี่ ลงแบบนิ่มนวล เรียบร้อยครับ ไป ออกเดินทางได้ครับ ย้ายไปจำก็คันนี้แหละ ผม ผมลองแบบ อ่า ความคิดแบบความรู้สึกเนาะ เอาเจ้าสามใบปัดมาย้าย คันนี้อ่ะ เอส เอ็ม สองร้อยอ่ะ รู้สึกว่า เจ้าสามใบปัด แหนบค่อนข้างจะแข็งกว่าครับ รู้สึกได้เลย มันย้ายแบบมันนิ่งอ่ะ แบบมันนิ่งเลยอ่ะ หรือว่ามันเป็นกับไอ้นี่เป็นหัวถุงลมหรือเปล่า มันก็เลย มันก็เลยดึบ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  เหมือนกับแหนบมันอ่อน ประมาณนี้หรือเปล่า แต่สามไม่ปัดมันก็หัวสปริงนะ แต่เหมือนมันย้ายนิ่งกว่าคันนี้มากเลยนะครับ เหมือนแบบมันแข็งแรงอ่ะ คือเหมือนแหนบมันน่ะแข็งกว่านะครับ แต่เรื่องพูดถึงกระบะน่ะ ตัวนี้แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงกระบะ แต่พูดถึงแหนบอ่ะ เหมือนเจ้าสามไม่ปัดน่าจะแข็งกว่า น่าจะเยอะกว่าหรือเปล่าครับ ประมาณนั้นอ่ะ แล้วมันย้ายแบบ ย้ายแบบนิ่งมากเลย แล้วช่วงเลี้ยวอ่ะ เนี่ยถ้าย้ายเข้าในหมู่บ้านอ่ะ การเลี้ยวอ่ะ สิบสองล้ออ่ะซูเปอร์เกตเนี่ยแพ้เจ้าล็อกสามใบปัดแพ้แบบเห็นๆเลยครับ เมื่อกี้ผมออกมาผมต้องโยกสองรอบอ่ะ แต่ถ้าเป็นเจ้าสามใบปัดในรอบเดียวครับ เลี้ยวสบายเลย นี่จะไปได้ไหมเนี่ย มันจะยุบไหมเนี่ย ถนนข้างๆเนี่ย มันจะยุบมันจะแตกไหม มันจะรับน้ำหนักได้ไหมเนาะมันนี่ เสียวจัง เสียวไอ้ตรงที่เขา ทำข้างๆนั่นแหละ กลัวมันเป็นแค่ฝาปิดไง อันตรายครับ ช่วงเช้าก็จะชุลมุนวุ่นวายหน่อยครับ เพราะว่า แต่ละครอบครัวก็ต้อง ดูแลลูกๆนะครับ เตรียมให้ลูกไปโรงเรียนแต่เช้า วุ่นวายเลยครับ เออเอาซาเล้งออกหน่อยซาเล้งออกหน่อยลูกพี่ จอดเอฟเอ็มแน่ นี่มาดูตรงเนี้ย เพอเพอผมต้อง โยกสองรอบอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวจะแกล้งเด็กนักเรียนให้หน่อย บีบเตะใส่เด็กนักเรียนให้หน่อยนะ ดูนะผมจะบีบเตะ ใส่เด็กนักเรียน ตกใจไหม ดูนะ <laughs> ตกใจ <laughs> อย่าแล้วทีนี้ เลี้ยวได้แล้ว จังหวะการเลี้ยวนะผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ <coughs> สำหรับท่านใดที่ขับรถบรรทุกนะ <coughs> พยายามอย่าหักเลี้ยวให้มันเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าน้ำหนัก มันจะไปรับอยู่ที่เพลาโบกี้ครับ <coughs> ถ้าเราไปหักเยอะ เพลาโบกี้มีสิทธิ์หักได้ คือถ้าพื้นที่ข้างหน้ามันมีให้ไปอ่ะ <coughs> เราก็ไปข้างหน้าเราก็หักน้อยๆอย่าพยายามหัก วงเลี้ยวแบบหักบิดเหมือนรถกระบะอ่ะไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจด้วยครับเพราะว่ารถบรรทุกหนักแต่ถ้ารถเปล่าไม่เป็นไรแต่ถ้ารถบรรทุกหนักอ่ะพยายามอย่าหักเลี้ยวเยอะ พอโยกได้สองรอบก็โยกเอาครับ มันจะถนอมเพลาโบกี้ ดีที่สุดเลย นะครับ ถนอมยางด้วย น่าจะนึกออกเนาะช่วงที่มันหักเลี้ยวเยอะๆนั่นคือช่วงบิดของรถนะครับน้ำหนักยิ่งน้ำหนักเยอะ เพลาโบกี้ก็รับน้ำหนักเยอะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับไปดูหน้างานเราจะไปลงตรงไหนครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย วันนี้มาคนเดียวครับ ลุยเดียวลุยเดียว